สวัสดีครับนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องบ้านไร่ชัยทองนะครับ นะครับ หลังจากที่กลับมาจากนะครับ บริษัทไทยท็อป ไปซื้อชุดแผงโซล่าเซลล์มานะครับ เพื่อสูบน้ำบาดาล ครับ ของผมก็น้ำลึกนะครับ น้ำสามคิวกว่านิดๆน้ำหน่อย ก็ได้สเปคนะครับ เป็น ปั๊มนิ้วสองมานะครับ พันสามร้อยวัตต์นะครับ ดูดน้ำ ลึกสูงสุดได้ร้อย ห้าสิบห้าเมตรนะครับ แต่ว่าน้ำได้น้ำแค่ สามคิวนะครับ จัดมาสี่แผงนะครับ เป็นแผง โพลีเอ้ยโมโนนะครับ โมโนสี่ร้อยวัตต์ของไทยท็อป นะครับสี่สิบแปดโวลต์นะครับ ที่ได้มาก็มีเป็นครบชุดเลยนะครับ มีแผงนะครับ มี ชุดสายนะครับ เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ เข้าระบบมาให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ก็จะมีชุดกันฟ้าผ่านะครับ มี เบรกเกอร์นะครับ ตรงนี้ก็ ใครที่ มีความรู้นะครับ บ่ต้องถึงขั้นเข้าระบบได้ก็สามารถซื้อมา เพราะว่าช่างเขาเข้าระบบมาให้เรียบร้อยนะครับ สายก็ ต่อง่ายนะครับ เพราะว่ามีบอก นะครับ มีดำนะครับ น้ำตาลนะครับ เข้าได้ตามเบอร์เลยนะครับ มีชุด control มีกล่องมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสายมาให้นะครับ คือสามารถเอาไปติดตั้งได้เลยนะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ ก็ได้ทำการ test นะครับ test ไฟ รวมทั้งหมดนะครับ ต่อแบบ อนุกรมนะครับ อยู่ที่ร้อยได้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโวลต์นะครับ ช่วงที่บ่มีแดดนะครับ สี่สิบแปดโวลต์นะครับ มันก็ แผงหนึ่งก็จะตกอยู่ที่สี่สิบหกโวลต์นี่แหละครับ มันก็ตกอยู่ลงมาอยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะมันอยู่ที่ขนาดของแดด
ใหม่ๆเดินออกมาดักกวักมือเรียกซื้อหาจะได้
แล้วก็ได้ทำการนะครับ เทสน้ำมาแล้วนะครับ แต่ตอนที่เทสผมทำหุ่นเดียวก็บ่ได้ คือ ถังที่ใส่น้ำนี่มันน้อยนะครับ แต่ก็ได้ทำการเทสระบบไปแล้ว โอเคนะครับ แล้วก็ สามารถตัดน้ำอัตโนมัติโดย ถ้าน้ำขาดนะครับ ก็ได้จับยกขึ้นไปแล้ว แต่บ่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่า ถ่ายทำคนเดียว ลำบาก ถือว่าโอเคนะครับ ปั๊มที่ผมได้นะครับ เป็นยี่ห้อนะครับ จี เอส นะครับ นี่คือสเปคปั๊มนะครับ รับไฟได้ต่ำสุดอยู่ที่เก้าสิบหกโวลต์นะครับ สูงสุดก็ ร้อย ห้าสิบห้า ร้อยถึงร้อยเจ็ดสิบรับได้อยู่แล้วนะครับ สี่แผง นะครับ อยู่ที่ อ๋อ ไฟต่ำสุดอยู่ที่หกสิบโวลต์นะครับ สูงสุด ไฟต่ำสุดอยู่ที่หกสิบโวลต์นะครับ รับแรงดันนะครับ ได้ตั้งแต่ขนาด หกสิบโวลต์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าโวลต์นะครับ เป็นขนาด หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ ของผมบ่อลึกนะครับ ครับมีให้ครบชุดเลยนะครับ ว่าจะเป็นเชือกนะครับ สายต่างๆนะครับ ฝาปิดปากบ่อนะครับ แต่ขอต่อซื้อเองนะครับ มีแท่งกาว นะครับให้ สายไฟนะครับ สายไฟให้มาห้าสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคแผงกันนะครับ สี่ร้อย วัตต์นะครับ อยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ น้ำหนักนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลนะครับ ขนาดจะอยู่ที่เกือบสองเมตรแล้วครับ หนึ่งเก้าแปดหก เซนติมิลลิเมตรนะครับ ความกว้างก็อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ มิลนะครับ ความหนาก็อยู่ที่ สามสิบห้า มิลนะครับ สเปคแผงก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ สี่ร้อย วัตต์ อันนี้ผมก็เอามาต่ออนุกรมนะครับ แผงเป็นแผงของไทยท็อป นะครับ ไปรับส่งถึงโรงงาน แผงรับประกันนะครับ นะครับ นี่มาเช็คนะครับโวลต์ ให้ดูเลยนะครับ นี่ก็ C อยู่ที่ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ เพราะว่าแดดอ่อนนะครับ ตอนนี้เมฆเยอะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ ถ้าแดดจัดๆก็จะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด โวลต์ นิดๆนะครับ บ่เต็ม สี่สิบแปด นะครับ แผงก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ ถือว่าปกติ นะครับจังใดก็ ฝากติดตามนะครับ ของราคา จับต้องได้นะครับซึ่ง คน บ้านๆก็สามารถซื้อมา สามารถติดเองได้นะครับ เพราะว่าเขาก็มีคำแนะนำเขาประกอบชุดมาให้เรียบร้อยนะครับ ประกอบมาให้เรียบร้อยมาเสียบ บ่มีผิดพลาดแน่นอนนะครับ เพราะว่าทำ สายเสียบมาพร้อม ทุกอย่างนะครับแค่มาย้อนลงบ่อเองนะครับแต่ก็ต้องมีความรู้แค่นิดหน่อยนะครับบ่ต้องถึงขั้นกับเข้าระบบได้ ยังไงก็ ฝากนะครับ ติดตามบ้านไร่ชัยทองไว้นำนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเทส ลงบ่อจริงนะครับแผงลงจริง นะครับส่วนคลิปนี้นะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ